ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คริสเตียโน่ โรนัลโดเริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวร้อนๆ ของหนึ่งในสุดยอดนักเตะตลอดกาลคริสเตียโน่ โรนัลโดกันแบบถึงแก่นเลยนะครับ วันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตกันแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ฟอร์มการเล่นในสนามที่ต้องบอกว่าร้อนแรงทะลุประหลอด การใช้ชีวิตนอกสนามที่ดูจะแฮปปี้สุดๆ ไปจนถึงประเด็นดราม่ากับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เหมือนจะยังไม่จบไม่สิ้น เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า กับฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของเจ้าตัวในลีกซาอุดิอาระเบียครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่มีใครหยุดความร้อนแรงของคริสเตียโน่ โรนัลโดได้จริง ๆ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมล่าสุดที่อัลนาสเซอร์เปิดบ้านถล่มอัลริยาดไปแบบขาดลอยถึง ห้าต่อ หนึ่ง ในศึกซาอุดิโปรลีก ซึ่งเกมนี้เนี่ยพี่โดของเราในฐานะกองหน้าตัวเป้า โชว์ฟอร์มสมราคาซูเปอร์สตาร์จริง ๆ ครับ เพราะพี่แกเหมาคนเดียวไปถึง สอง ประตูทำให้ตอนนี้ยอดรวมประตูในอาชีพค้าแข้งของเขาพุ่งไปถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า ประตูแล้ว และเป็นประตูที่ ยี่สิบเก้า ของเจ้าตัวในปีปฏิทินนี้ด้วย แต่ความสุดยอดในเกมนี้ไม่ได้มีแค่โรนัลโดคนเดียวนะครับ เพราะคู่หูทีมชาติโปรตุเกสอย่างชูเอา เฟลิกซ์ที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำก็ไม่น้อยหน้า จัดไปอีก สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ส่วนอีกลูกหนึ่งเป็นผลงานของปีกตัวจี๊ดอย่างคิงส์ลี่ย์ โกมองที่ยิงเสริมเข้าไป เรียกว่า สาม ประสานในแนวรุกวันนั้นทำงานกันได้อย่างลงตัวสุดๆ ชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้อัลนาเซอร์ ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคอเก้เชซุส ยังคงรักษาสถิติเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยแหล่งข่าวหนึ่งระบุว่าเป็นการเก็บชัยชนะ สาม นัดรวด ยิงไปถึง สิบสอง ประตู ขณะที่อีกแหล่งข่าวหนึ่งให้ข้อมูลว่านี่คือชัยชนะนัดที่ สี่ ติดต่อกันในลีกแล้ว ซึ่งไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ผลงานแบบนี้ก็เพียงพอที่จะส่งให้พวกเขาผงาดขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางได้อย่างสง่างาม และเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังทุกทีมว่าอัลนาเซอร์ในยุคของโรนัลโดนั้น จริงจังกับการไล่ล่าแชมป์ลีกสมัยแรกของพวกเขามากแค่ไหน หลังจบเกม โรนัลโดเองก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลังลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สาม นัด สาม ชัยชนะ เราต้องการมากกว่านี้ เป็นการประกาศชัดเจนถึงความมุ่งมั่นและฟิโลดอกเซียที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่ชูเอา เฟลิกซ์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ จนคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดเป็นครั้งที่ สอง นับตั้งแต่ย้ายมา ก็ได้ให้สัมภาษณ์ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมว่า เพื่อนร่วมทีมของผมทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมด พร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นว่าหากทีมยังรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไว้ได้ พวกเขาก็จะเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ตัวของเฟลิกซ์เองก็กำลังนำเป็นดาวซัลโวของลีกด้วยจำนวน ห้า ประตู พิสูจน์ให้เห็นว่าคำพูดของโรนัลโดที่เคยออกมาปกป้องเฟลิกซ์จากการโดนวิจารณ์ว่าย้ายมาลีกซาอุเร็วเกินไปนั้น ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย ตอนนั้นมีรายการพอดแคสต์ของโปรตุเกสรายการหนึ่ง ตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของเฟลิกซ์ แต่โรนัลโดก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปแบบเจ็บๆเลยว่า พวกโง่เง่าไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลย แต่ก็ยังแสดงความเห็น แม้ปกป้องน้องรักกันขนาดนี้ไม่แปลกเลยว่าทำไมเคมีในสนามของทั้งคู่ถึงได้เข้ากันดีเป็นพิเศษ ถ้าจะเจาะลึกลงไปในเกมกับอัลริยาดอีกนิด ต้องบอกว่าคู่หูโรนัลโดเฟลิกซ์นี่คืออาวุธเด็ดของทีมอย่างแท้จริง เฟลิกซ์ที่เคยถูกมองว่าไปไม่สุดในยุโรป กลับมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มที่ในริยาด ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ หก เมื่อคิงส์ลี่ย์ โกมองกระชากบอลไปทางฝั่งซ้าย ก่อนจะตบกลับมาให้เฟลิกซ์จบสกอร์อย่างเยือกเย็น ไม่นานหลังจากนั้นโกมองก็ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่ง หลุดเข้าไปยิงให้ทีมนำเป็น สองต่อศูนย์ และไฮไลท์สำคัญก็มาถึงเมื่อเฟลิกซ์จ่ายทะลุช่องอย่างเหนือชั้น ให้โรนัลโดหลุดเข้าไปยิงประตูที่ สาม พอครึ่งหลังรูปเกมก็ยังเป็นของอัลนาเซอร์เหมือนเดิม คราวนี้เป็นโรนัลโดที่เปลี่ยนบทบาทมาเป็นคนจ่ายบ้าง โดยการชิปบอลข้ามแนวรับให้เฟลิกซ์พักอกแล้วซัดเข้าไปเป็นประตูที่ สี่ และปิดท้ายด้วยโรนัลโดที่ซัดประตูที่ ห้า ของเกมตอกย้ำชัยชนะอย่างสวยงาม การประสานงานของทั้งคู่ดูเป็นธรรมชาติและอันตรายอย่างยิ่ง แต่ถึงแม้ทีมจะชนะขาดลอย ก็มีจุดที่น่ากังวลเล็กน้อยครับ นั่นก็คือฟอร์มของกองหน้าอย่างซาดิโอมาเน่ที่ดูจะยังจับจังหวะของตัวเองได้ และพลาดโอกาสสำคัญไปหลายครั้ง ซึ่งนี่ก็เป็นการบ้านที่ทีมต้องกลับไปปรับปรุงกันต่อไป พูดถึงฟอร์มในสนามที่ร้อนแรงขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็เลยมีเป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้พี่โดของเราไล่ล่ากันแล้วล่ะครับ นั่นก็คือเป้าหมาย พัน ประตูในอาชีพขาแข้ง ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ พัน ประตู ตอนนี้โรนัลโดที่อายุอานามก็ปาเข้าไป สี่สิบ ปีแล้ว อยู่ห่างจากหลักหมายประวัติศาสตร์นี้อีกแค่ ห้าสิบห้า ประตูเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เรเน่มิวเลนสตีน อดีตโค้ชของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับออกมาแสดงความเห็นเลยทีเดียวครับ มิวเลนสตีนเชื่อว่าโรนัลโดอาจจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดทันทีที่เขาสามารถยิงประตูที่ พัน ได้สำเร็จ เขาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์พนันแห่งหนึ่งว่า
การไปถึงเป้าหมายนี้อาจเป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุดในอาชีพของโรนัลโดแล้ว แล้วเขาก็ยังติดตลกแบบขำๆด้วยนะครับว่า คุณลองนึกภาพตามสิว่า คุณเป็นผู้รักษาประตูคนนั้น คุณคงอยากจะปล่อยให้บอลมันเข้าไปใช่ไหมล่ะ เพราะคุณจะถูกจดจำไปตลอดกาลในฐานะที่เสียประตูที่ พัน ให้กับคริสเตียโน โอ้โห คิดแบบนี้ได้เหรอครับเนี่ย ถ้าเป็นจริงนี่ ผู้รักษาประตูคนนั้นคงดังเป็นพลุแตกเลยนะ มิลเลนสตีนยังบอกอีกว่าทั้งโลกจะต้องจับตามองในช่วงเวลานั้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้เขายังคาดการณ์อีกว่าทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในนามทีมชาติของโรนัลโดอาจจะเป็นฟุตบอลโลก สองพั พันยี่สิบหก ที่อเมริกาเหนือ ซึ่งอาจจะเป็นเวทีสุดท้ายให้เขาได้เฉลิมฉลองการเป็นตำนานอย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าปัจจุบันโรนัลโดจะยังมีสัญญากับอัลนาเซอร์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตาม แต่ก่อนจะไปถึงเรื่อง retire เนี่ย ตอนนี้ชีวิตพี่โดที่ซาอุดูจะแฮปปี้สุดๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในสนามอย่างเดียว แต่รวมถึงชีวิตนอกสนามด้วย ล่าสุดในโอกาสวันชาติซาอุดีอาระเบียครั้งที่ เก้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา โรนัลโดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ และวิดีโอแสดงความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อประเทศนี้อย่างจริงใจ เขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้ชีวิต และสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับเขาก็คือ ความปลอดภัย เขายังชื่นชมวัฒนธรรม โรงเรียนของลูกๆ และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของซาอุดีอาระเบียอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ เขากับครอบครัวรู้สึกรักที่นี่ และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้คน โรนัลโดถึงกับประกาศเลยว่า เขาและครอบครัวต้องการที่จะใช้ชีวิต และสร้างอนาคตที่นี่ต่อไป โดยมองว่าการมาของเขาไม่ใช่แค่เพื่อเล่นฟุตบอล แต่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของประเทศซาอุดิอาระเบียไปตลอดกาล ซึ่งคำพูดนี้มันสอดคล้องกับการที่เขาต่อสัญญาฉบับประวัติศาสตร์กับอัลนาเซอร์ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้เขาค้าแข้งอยู่กับทีมไปจนอายุเกิน สี่สิบสอง ปีเลยทีเดียว แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความมุ่งมั่นที่เขามีต่อที่นี่อย่างแท้จริง แต่ถึงแม้จะแฮปปี้กับชีวิตใหม่แค่ไหน ดูเหมือนดราม่าเก่าๆกับเพื่อนซี้สมัยค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังตามมาให้เคลียร์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะกับเวนรูนี่ที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูจะพังทลายลงไปต่อหน้าสาธารณชน หลังจากที่รูนี่เคยวิจารณ์โรนัลโด และโรนัลโดก็สวนกลับแบบเจ็บแสบในบทสัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกน อย่างไรก็ตาม ล่าสุดดูเหมือนว่ารูนี่อยากจะสงบศึกแล้วครับ เขาได้ไปออกรายการพอดแคสต์ของริโอเฟอร์ดินานด์และได้ส่งข้อความไปถึงโรนัลโดว่า ผู้คนคิดว่าผมเกลียดเขา แต่ผมรักเขานะ ผมคิดว่าเขาคืออัจฉริยะอย่างแท้จริง และสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นมันน่าเหลือเชื่อมาก ผมรักคริสเตียโน ผมไม่คิดว่าผู้คนจะรู้หรอกว่าเราสองคนเคยสนิทกันมากแค่ไหน นอกจากนี้รูนี่ยังกลับลำในประเด็นที่ว่าใครเก่งกว่ากันระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดอีกด้วย จากที่ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เขาเคยบอกว่าเมสซี่เก่งกว่า แต่ในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดนี้ รูนี่ยอมรับว่าด้วยฟอร์มการถล่มประตูที่สม่ำเสมอในซาอุดิอาระเบียในช่วงท้ายของอาชีพ อาจทำให้โรนัลโดถูกยกให้เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลได้เลย เขาอธิบายเพิ่มเติมว่า ผมรักเมสซี่นะ ผมชอบดูเขาเล่น และเหตุผลเดียวที่ผมเคยบอกว่าเขาเก่งกว่า ก็เพราะผมคิดว่าเมสซี่มีอะไรที่มากกว่าเล็กน้อย ในแง่ของสไตล์การเล่น และการเอาชนะคู่ต่อสู้ แต่โรนัลโดคือเพชฌฆาต ผมขอยกหมวกให้เขาเลย ผมไม่สามารถพูดถึงเขาในแง่ร้ายได้เลย และเขายังทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า เอาจริง ๆ นะ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ผมเริ่มคิดแล้วว่าเมื่อมองย้อนกลับไป เขาจะเป็นคนที่อยู่บนจุดสูง การออกมาพูดของรูนี่ครั้งนี้ ถือเป็นการส่งสัญญาณบวกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าฝั่งโรนัลโดจะว่ายังไง เพราะครั้งก่อนที่ให้สัมภาษณ์กับเพียสมอร์แกน พี่โดของเราจัดหนักจัดเต็มมาก เขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงวิจารณ์ผมหนักขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลิกเล่นไปแล้ว แต่ผมยังเล่นอยู่ในระดับสูง แถมยังมีการแซวเรื่องหน้าตาแบบติดตลกร้ายด้วยว่า ผมจะไม่บอกหรอกนะว่า ผมดูดีกว่าเขา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยครับประโยคนี้ แถมโรนัลโดยังเคยบอกชัดเจนด้วยว่า เขาและรูนี่ไม่ใช่เพื่อนกัน เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น ไม่เคยไปดินเนอร์ด้วยกันเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า รอยร้าวของสองตำนานปีศาจแดงคู่นี้ จะมีโอกาสกลับมาประสานกันได้อีกครั้งหรือไม่ มุมมองส่วนตัว เอาล่ะครับ หลังจากที่เราอัปเดตข่าวคราวต่างๆของคริสเตียโน โรนัลโดกันไปแบบครบทุกมิติแล้ว ก็มาถึงช่วงของมุมมองส่วนตัวกันบ้างนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ได้ฟังกันไป มันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจและสามารถนำมาวิเคราะห์ต่อยอดได้ครับ ประเด็นแรกเลยคือ การย้ายมาค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียของโรนัลโด ผมมองว่านี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีมในช่วงบั้นปลายอาชีพเพื่อมาโกยเงินอย่างที่หลายคนปรามาสไว้ในช่วงแรก แต่มันคือการตัดสินใจที่ผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบ และมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก โรนัลโดไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นไม้ประดับ แต่เขามาเพื่อเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้าย
ความสัมพันธ์ของเขากับสโมสรและผู้จัดการทีมมันพังทลายลง เขาถูกลดบทบาทลง กลายเป็นตัวสำรอง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่อีโก้และจิตใจของผู้ชนะอย่างเขายอมรับไม่ได้ การย้ายมาอัลนาเซอร์จึงเป็นการตอบโจทย์ในจุดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาได้กลับมาเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีม เป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม และที่สำคัญคือ เขามีความสุขกับมัน ซึ่งความสุขนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้เครื่องจักรถล่มประตูอย่างเขา ยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะอายุ สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างโรนัลโดกับอัลนาสเซอร์และลีกซาอุ เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน Symbiotic Relationship อย่างชัดเจน ฝั่งซาอุได้ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมาช่วยยกระดับลีก ดึงดูดสายตาจากแฟนบอลทั่วโลก และยังเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดนักเตะชื่อดังคนอื่นๆ ให้ย้ายตามมา ในขณะที่โรนัลโดก็ได้เวทีที่พร้อมจะสนับสนุนเขาทุกอย่าง เพื่อให้เขาสานต่อการทำลายสถิติต่างๆ ต่อไป โดยเฉพาะเป้าหมาย พัน ประตูที่ดูจะไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไปแล้ว แถมเขายังได้รับบทบาทเป็นเหมือนทูตของประเทศ ที่ได้แสดงให้โลกเห็นถึงภาพลักษณ์ใหม่ๆ ของซาอุดีอาระเบีย ผ่านไลฟ์สไตล์ของเขาและครอบครัว ซึ่งมันเป็นการสร้าง legacy หรือมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ในสนามฟุตบอล ประเด็นที่ สอง คือเรื่องของจิตใจหรือ mentality ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แหล่งข่าวใช้คำว่า selfish mentality ซึ่งในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัวในแง่ลบนะครับ แต่มันหมายถึงความกระหายในชัยชนะ ความสำเร็จส่วนตัวอย่างแรงกล้า ซึ่งสิ่งนี้เป็นแรงผลักดันให้เขาทะยานมาถึงจุดนี้ได้
จิตใจแบบนี้แหละที่ทำให้เขายังคงรักษาวินัยในการฝึกซ้อมและดูแลร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นจิตใจเดียวกับที่ทำให้เขาทะเลาะกับเวนรูนี่ เพราะรับไม่ได้กับการถูกวิจารณ์ และเป็นจิตใจเดียวกับที่ทำให้เขาเดินออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะไม่ต้องการเป็นเบอร์สองรองใคร เขาต้องการเป็นที่หนึ่งเสมอ และที่อัลนาสเซอร์เขาก็ได้เป็นที่หนึ่งจริง ๆ ประเด็นสุดท้ายที่น่าขบคิดคือ เรื่องการถกเถียงว่าใครคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลหรือ GOAT ต้องยอมรับว่าหลังจากที่ลีโอเนล เมสซี่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ หลายคนก็มองว่าบทสรุปของเรื่องนี้มันจบลงแล้ว แต่ผมกลับมองว่าสิ่งที่โรนัลโดกำลังทำอยู่ มันคือการเขียนบทสรุปในแบบของเขาเอง เป็นการสร้างเส้นทางแห่งตำนานที่แตกต่างออกไป ในขณะที่เมสซี่ย้ายไปเล่นในลีกที่ความกดดันอาจไม่สูงเท่าในยุโรปอย่างเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ โรนัลโดกลับเลือกที่จะไปบุกเบิกและยกระดับลีกใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด การที่เขายังคงรักษาสถิติการยิงประตูที่น่าทึ่ง และการไล่ล่าเป้าหมาย พัน ประตูที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน มันคือข้อพิสูจน์ถึงความสม่ำเสมอ ความยืนระยะ และสภาพร่างกายที่น่าจะหาใครเทียบได้ยากในประวัติศาสตร์ฟุตบอล คำพูดของเวนรูนี่ที่กลับลำมายกย่องโรนัลโด ถือเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่า สิ่งที่โรนัลโดกำลังทำอยู่นั้น มันไม่ธรรมดา และมันกำลังทำให้ผู้คนต้องกลับมาทบทวนนิยามของคำว่ายิ่งใหญ่กันอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะแขวนสตั๊ดหลังยิงครบ พัน ประตูจริงหรือไม่ หรือจะสู้ต่อจนถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีไปกว่าตัวเขาเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในตอนนี้ก็คือ คริสเตียโน่ โรนัลโดยังไม่หมดไฟ เขายังคงมีความสุขกับการเล่นฟุตบอล ยังคงกระหายในชัยชนะ และกำลังเขียนบทสุดท้ายในตำนานของตัวเอง อย่างสง่างามบนผืนแผ่นดินซาอุดีอาระเบีย ท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะแขวนสตั๊ดหลังยิงครบ พัน ประตูจริงหรือไม่ หรือจะสู้ต่อจนถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีไปกว่าตัวเขาเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในตอนนี้ก็คือ คริสเตียโน่ โรนัลโดยังไม่หมดไฟ เขายังคงมีความสุขกับการเล่นฟุตบอล ยังคงกระหายในชัยชนะ และกำลังเขียนบทสุดท้ายในตำนานของตัวเอง อย่างสง่างามบนผืนแผ่นดินซาอุดิอาระเบีย ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวคริสเตียโน่ โรนัลโด พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ